สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เช้านี้เราจะย้ายแล้วค่ะ เราอยู่แคมป์แรกครบ สี่ คืนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปทางเหนือขึ้นไปอีกนะคะ
Here we go.
เอ่อ จะปักหลักอยู่แถวๆบริเวณรอบเมืองของแฮโรเกต
Now turn left.
แล้วก็ริปพอนแถวๆนี้นะคะ เป็นเป็นยอร์กเชียร์ทางเหนือนะคะ เอ่อ ที่เรากำลังจะไปตอนนี้ก็คือเชอร์โวแอบบีนะคะ ชื่อมันก็จะฝรั่งฝรั่งเศสนิดๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นอิทธิพลของในยุคที่ฝรั่งเศสเข้ามาเฟื่องฟูเช้านี้ก็มีคนออกไปจากแคมป์เยอะเลยนะคะ ออกไปหลายเจ้าแล้วค่ะ <laughs> เราก็จะเป็นรายต่อไป มันก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน คือถ้ามันเป็นช่วงที่อากาศดี เอ่อ คนที่เขามีรถบ้านเนี่ย เขาจะออกมาค้างคืนแค่หนึ่งคืนหรือสองคืน อย่างเช่นคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ วันอาทิตย์ก็ไปเที่ยวต่อที่ใดที่หนึ่งแล้วก็กลับบ้านแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางคนก็มากับเด็กกับลูก ก็ต้องพาลูกกลับไปเข้าเรียนในวันพรุ่งนี้ ประมาณนี้ค่ะ ประเทศเขาเนี่ยยิ่งไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะ นานๆจะเจออากาศดีทีหนึ่งโอ้ต้องรีบออกค่ะ โดยเฉพาะชายทะเลนะคะ ถ้าคุณถ้าอากาศดีขึ้นถึง ยี่สิบ องศาเนี่ย ถ้าคุณมุ่งหน้าไปชายทะเลเนี่ย คุณจะเจอรถติดแล้วก็เจอปริมาณคนที่เยอะมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะ <laughs> พ่อแม่ลูกก็จะพาลูกๆไปเที่ยวทะเล โอเคค่ะทุกคนไปลูก bye bye แคมป์แรก ขอบคุณมาก มีความสุขมากค่ะ <laughs> ไปลงเรา ในโซนนั้นคนก็ยังเยอะอยู่นะคะ เราไปค่ะ เดินทางต่อ bye bye แคมป์แรกของเรา
Bye bye, good campsite.
Good campsite เราเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายลงเอ๊ะไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะโยปึ๊บก็จะไม่ทำเส้นทางวิวให้ทุกคนดูแล้วเพราะว่ากลัวทุกคนจะเบื่อค่ะ <laughs> เบื่อไหมคะทุกคน ทุกคนที่ชมอ่ะ ถ้าเบื่อ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ โอ้น้องนี่เข้าเมล็ดเร็วมาก แป๊บเดียวเข้าเมล็ดแล้วค่ะ ดอกหายแล้ว ดอกเริ่มหายแล้ว
Now keep left.
อ๋อ
It's a tight corner.
โอ้ slow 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 slow
That's not very.
<laughs> คุณแม่จูง หมา
After one mile, keep right.
คุณลูกขี่ม้าโพนี่นะคะเมื่อกี้น่ารักจังเลย ทุกคน ในที่สุดดิฉันก็อยากถ่ายอยู่ดีอะนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูถนนหนทางตามชนบทตามบ้านนอกเขา ซึ่งฉันชอบมาก ดิฉันก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นนะเนาะว่ามันเออชนบทเขามันก็เป็นประมาณนี้นะ มันก็เป็นทางแคบๆแบบเนี้ย ถนนบางเส้นที่เป็นถนนชนบทเขาเนี่ย ไม่มีราดยางมะตอยเลยด้วยซ้ำค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าถ้าเจอแบบนั้นเนี่ยจะถ่ายให้ดู มีเยอะนะคะ มีเยอะ ช้าๆหน่อยลุง invisible นี่แหละค่ะ ทางบ้านนอกมันก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวรถ ใครที่ขับเร็วๆ มันก็จะมาจ้าเอกันแบบเบรกหัวทิ่มหัวตำอะนะคะ โอ้ย hawthorn ก็จะไปหมดแล้วทุกคนยังไม่ได้พาทุกคนไปชมเลยอ่ะ โอ้ยดอกกระเทียมก็จะหมดนี่นะ hawthorn ที่เห็นขาวๆเป็นต้นอยู่ข้างทางอ่ะ เดี๋ยวต้องตรงไหนที่เป็นจุดจอดเดี๋ยวจะให้ลุงจอดให้แล้วก็พาชมค่ะทุกคนนี่ไงลุงอะตะบี้ตะบัน Fast and Furious เวลาเราเจอนักปั่นเราจะต้องขับช้าๆนะคะ โอ้ยเป็นหมู่บ้านที่น่ารักมาก เอ๊ะทำไม รู้สึก
Now keep right.
เหมือนเราเคย เราเคยมาหรือยังอ่ะ เราเคยขับผ่านหรือยัง
After six hundred yards, turn right.
โอ้ตายเป็นหมู่บ้านที่น่ารักจัง เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่น่ารักมากค่ะ Thornton Watlass
Oh,
Turn right นี่ค่ะ
Now turn right.
all right.
โค้งไปโค้งมาค่ะ เป็นถนนที่โค้งปึ๊บ เนี่ยลุงอ่ะเฮ้ยมาถึงอีกหนึ่งหมู่บ้านค่ะ โอ้ ลาเบอร์นัมดอกสีเหลืองๆ ย้อยๆลง ลักษณะย้อยลงเหมือนต้นคูนบ้านเรานะคะ
Good.
หมู่บ้านเติร์นนะคะ เมเปิลเมเปิลนะคะ สวยมาก โอ้ยหมู่บ้านน้อยๆโคตรจะสงบเงียบเลยอะมันคือหมู่บ้านที่ดิฉันอยากอยู่แบบชนบทแบบนี้นะคะ ตอนที่ยังอยู่อังกฤษนะ แต่ว่ามันติดตรงที่ลูกชายต้องเรียนแล้วก็ตรงที่เราอยู่มันสะดวกในการที่ขึ้นรถโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจำจะต้องอยู่ที่ที่เดิมตรงที่บ้านเคยอยู่นะคะ What bird is white? Interesting.
It's a bird in the field, right.
ช้าๆหน่อย Nobody follow. มี นี่
Oh,
มันเป็นนก
no, right, geese.
ห่านเหรอ ลุงบอกว่าเป็นห่าน
Yeah, they're a type of geese. I'm not sure which one.
อืม สวยมากเสียดาย
Yeah.
เสียดายน้องบินก่อน
Tell from the way they fly that they're geese.
อาจจะเป็นนกก็ได้นะลุง
Mm.
เราพาทุกคนทัวร์ Yorkshire Dale นะคะ นี่แหละค่ะ Yorkshire Dale ถ้าหากว่าใครสงสัยว่ามันคือหน้าตาลักษณะแบบไหน มันคือแบบนี้แหละค่ะ สูงสูงต่ำต่ำเอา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 สู้เขาลูกสู้เขา
There you go.
อย่ากระโจนออกมาอีกนะ
It's a very pretty cottage. That would have been thatched at one time, I think.
After three quarters of a mile, turn left.
เราก็จะ up and down แบบนี้ค่ะ
Yeah.
ขับ
Lots of gear changes.
แสงแดดออกมาแล้ว เมื่อเช้าแดดไม่มีค่ะทุกคน อันนี้เป็น wheat นะคะเขาปลูก wheat ปึ๊บ
Horses in the field. So.
Left onto Kilgram Lane.
เชอร์เว
Oh, what was that?
Right.
ลุงเห็นน่าจะเป็นกวางนะคะ หรืออาจจะเป็นน้องหมาจิ้งจอก อันนี้เป็นบาลี่ค่ะก็ปลูกบาลี่
Yeah.
ถ้ายอดบาลี่ก็จะเป็นขาวๆนวลๆขนๆแบบนี้นะคะ
Got Yeah.
เดี๋ยวถ้ามีจังหวะที่ลุงจอดได้เดี๋ยวจะให้ลุงจอด แล้วก็พาทุกคนดูค่ะ ตอนนี้มีรถสวนมาแต่ว่ามันแคบนะคะ เขาก็จะหยุดให้เราก่อน
There's somebody in the back there.
Let them go ก่อนสิ
Get that one across the.
You get slippery again. เออ เดี๋ยวก็ติดอีก
I'll let him go. Determined to bloody go anyway. She didn't even indicate it.
<laughs>
Just pull.
ตอนนี้นะคะต้องเราหลีกกันเราต้องระวังมาก ๆ เลย เพราะว่า เราติดหล่มเมื่อวานนะ คะ
A hole there.
ฮึบ Thank you. เราเข็ดจากการติดหล่มเมื่อวานนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคนมาเดินป่าแน่เลยอ่ะ โอ้ยฉันอยากเดินด้วยอ่ะลุง ลุงอยากเดินอ่ะเราไม่มีที่จอด คนดอกกระเทียมอ่ะ ยังบานอยู่เลย อืม ฉันอยากเดินด้วย <laughs> น่าเดินมากทุกคน ข้ามสะพาน
It's lovely, isn't it?
คุณ ดอกกระเทียมเต็มเลยที่รักอยากเดินน่ะ
Yeah, well, I can't really pull up here.
จอดไม่ได้ทุกคนดอกกระเทียมเต็มเลย
Sorry.
อยากพาทุกคนไปดูเนี่ยค่ะดอกกระเทียมที่อยู่ข้างทางเนี่ย
Yeah.
นะ ดอกกระเทียมแต่ว่าเราไม่มีที่จอดค่ะ ตอนนั้นดอกกระเทียม เป็นดอกกระเทียมป่านะคะ ไม่มีจังหวะค่ะ จอดไม่ได้ ไปดูโรงนาของ ฝรั่ง
Sorry, somebody's already pitched all the par- parking spots.
เก็บ ฟาง
So.
ยักษ์ใหญ่ค่ะทุกคน <laughs> โอเคยักษ์ใหญ่หลีกให้เรา พ้นไหมอ่ะ
Yeah.
อ่ะ นี่ค่ะ เจ้าของฟาร์มแน่ๆเลย อึ๊บ
That's a big tractor. <laughs> Hmm? Tight corners, you can't see a damn thing around them.
private นะคะ ถนนส่วนบุคคล
It's just snaking backwards and forwards.
ไปเข้า ป่าเข้าดงนะคะ
This is the most direct route.
ทุกคน
<laughs>
ค่อยๆไปนะลุง Invisible ที่ดิฉันอยากจะให้ทุกคนเห็นก็อย่างเงี้ยค่ะ คือ ความเป็นแบบ ถนนชนบทอะ ที่หลายๆคนอาจจะ
Now turn right.
นึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไง มาสู่ถนน อันนี้นะคะ
Yep.
อันนี้รถลากแบบ
After three quarters of a mile you will reach your destination.
คาราวานนะคะ จะถึงแล้วค่ะทุกคน ดิฉันว่าจะไม่ทำคลิป บนท้องถนนให้ทุกคนดูแล้วนะ แต่อดไม่ได้ ถ้าเบื่อก็บอกกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูถนนหลวง ดูถนน ชนบทไปเนาะ ดูวิวดูอะไร เพราะว่า โอกาสที่จะแดดดีแบบนี้ไม่เยอะนะคะทุกคน ในห้าเดือนที่เราอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะเจอวันที่ ฝนตกทั้งวัน ไปเที่ยวไหนไม่ได้ นอนเล่นอยู่แต่ในแคมป์ เจอแน่นอนค่ะบอกเลย
<clears throat> There it is.
ที่ที่เราจะไปอยู่ข้างล่างขวามือนี่แหละค่ะ เชอร์โวแอบบีเจอแล้วค่ะ
Tea room. Yeah. Visitors car park.
We are open เชอร์โวแอบบี car park ไปค่ะ หาที่จอด
So it's a walk to the Abbey across there then.
Yeah.
You've reached your destination.
ต้องเดินข้ามฝั่งไป ของเรารถใหญ่หน่อยต้องหามุมที่ไม่เกะกะคนอื่นเขาค่ะทุก คนไปนู่น
There's the tea room.
นู่น under the big tree ถึงแล้วค่ะทุกคนเรียบร้อยจอดนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอด แต่ว่าตัวแอบบี้จะต้องข้ามถนนไปนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตัดคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้คลิปใหม่จะไปเริ่มต้นที่แอบบี้เชอร์โวแอบบี้นะคะคลิปนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย
See you later.